แม่คะแม่คะแม่คะหนูมีเรื่องจะปรึกษาหน่อยค่ะว่าไงจ๊ะฮันน่าแม่คะแม่รู้ไหมว่าช่วงนี้อากาศร้อนมากๆเลยหนูก็เลยมีไอเดียเจ๋งๆว่าเรามาจัดปาร์ตี้ไอติมกันดีไหมคะ เอ๊ะปาร์ตี้ไอติมเหรอจ๊ะใช่แล้วค่ะแต่หนูอยากให้ปาร์ตี้เนี้ยเป็นปาร์ตี้เซอร์ไพรส์ดีไหมเพราะว่าหนูจำได้ว่าเอมม่ากับจูเลียนเนี่ยชอบกินไอติมมากๆเลยเราก็เลยจัดปาร์ตี้เซอร์ไพรส์กันดีไหมคะปาร์ตี้เซอร์ไพรส์เหรอลูกไอติมเนี่ยนะใช่แล้วค่ะก็ช่วงนี้อากาศร้อนเป็นพิเศษเลยอะหนูก็เลยอยากจัดปาร์ตี้ไอติมนี่กินไอติมเยอะๆเลยอะแม่ว่าไงคะเออแม่ว่ามันก็ดีนะใช่มันดีมากๆเลยแม่เป็นความคิดที่สุดยอดเลยจ้าจ้าจ้าโอเคจัดไปเลยนะแม่ว่าก็เป็นไอเดียที่เจ๋งอยู่พอตัวเลยอะเนี่ยเอาเป็นว่าแต่ปาร์ตี้ไอติมเนี่ยมันคืออะไรอะลูกก็ไม่มีอะไรอะค่ะคุณแม่ก็เป็นปาร์ตี้ที่เราจะมีของกินเยอะๆโดยเฉพาะไอติมไงก็จะมีไอติมเต็มไปหมดเลยแล้วแม่ก็จำได้ใช่ไหมคะว่าจูเลียนกับเอมม่าเนี่ย ชอบกินไอติมมากๆเลยนะหนูก็เลยคิดว่าถ้าหนูจะจัดปาร์ตี้เซอร์ไพรส์แบบกลับบ้านมาแล้วเจอไอติมเต็มไปหมดเลยอะพวกเขาต้องดีใจมากแน่ๆเลยค่ะ ลูกฮันน่านี่เป็นพี่สาวที่น่ารักจังเลยนะจ๊ะแม่นะรู้สึกภูมิใจภูมิใจที่มีลูกกับที่พี่น้องรักกันขนาดนี้น่ะโอเคจ้ะงั้นแม่โอเคจัดไปเลยนะได้เลยค่ะแต่ว่าแม่ต้องสัญญานะว่าห้ามไม่ให้จูเลียนและเอมม่ารู้ตัวเด็ดขาดเลยนะว่าจะมีปาร์ตี้นี้เกิดขึ้นต้องเป็นความลับระหว่างเราเท่านั้นนะคะ ได้จ้ะว่าแต่จะชวนใครมาบ้างล่ะจ๊ะ หนูคิดว่า ปาร์ตี้ใช่ไหมคะก็ต้องชวนคนอื่นมาด้วยสิเนาะจะมีแค่เรา3คนก็คงน่าเบื่อนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวหนูชวนแฟนหนูมาด้วยค่ะชวนเดฟ ชวนแฟนจูเลียนด้วยดีไหมคะมีอาชวนเพื่อนของเอมม่าด้วยไงที่ชื่อจัสตินนะคะ กี่คนแล้วเนี่ย6คนได้ละเฮ้ยแม่คะหนูว่าชวนจอนด้วยค่ะจอนก็เป็นเพื่อนใหม่ในแก๊งของเรา ชวนใครอีกนะชวนซาร่าเพื่อนสนิทจูเลียนอีกคนด้วยก็ดีนะคะโหแม่ว่านี่ชักจะหลายคนแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวแม่ขอไปดูเสบียงในตู้เย็นแป๊บว่ามันมีพอไหมนะเผื่อถ้ามันไม่พอแม่จะได้วันพรุ่งนี้เราจะได้ออกไปช้อปปิ้งกันไปซื้อของเข้าตู้เย็นกันแล้วก็มาเตรียมขนมให้ทุกคนเนาะ ดูท่าแล้วของมันจะไม่พอนะสิลูกแม่คะไม่เห็นต้องน่าจะกังวลเลยค่ะงั้นเราก็ไปช้อปปิ้งกันสิคะพรุ่งนี้เนี่ยจ้าจ้าจ้าแหมตื่นเต้นจังเลยนะจ๊ะเนี่ยโอ้ก็แน่นอนสิคะก็เป็นการจัดปาร์ตี้ไอติมเลยนะจ้าเป็นความคิดที่ไม่เลวจริงๆแหละแต่แม่ว่านะจูเลียนต้องรู้ทันแน่ๆเลย อะไรอะคะแม่ ผมรู้ทันอะไรเหรอฮะ เปล่าจ้ะลูกไม่มีอะไรจ้ะไม่มีอะไรจ้ะจูเลียนฉันคุยกับแม่เรื่องการบ้านเฉยๆ เอ๊ะมันใช่เหรอเนี่ยฉันได้ยินชื่อฉันแถมฉันได้ยินเรื่องอะไรเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ด้วยอะมันต้องมีลับลมคมในแน่เลยเฮ้ยฉันว่านะฉันแกล้งหลับตรงนี้ว่าเผื่อจะได้ยินอะไรมากขึ้น เดี๋ยวแอบฟังแอบฟังแอบฟังหน่อยดิ คุยอะไรกันนะ เอ จูเลียนนายทำอะไรนะ เปล่าซะหน่อยนะฉันก็นอนงีบของฉันไปเรื่อยนะเธอน่ะทำอะไร พวกเราอ่ะกำลังจะทำการบ้านช่วยฮันน่าทำการบ้านอยู่ไงจ๊ะลูก ใช่เหรอฮะ มันใช่เหรอฮะเดี๋ยวฉันไปที่อื่นดีกว่าเดี๋ยวค่อยลงมาใหม่ ท่าทางมีพิรุธแฮะ สองคนนี้ต้องมีลับลมคนในคมในอะไรแน่ๆเลยอะ ฉันไปถามเอมม่าดีกว่า เอมม่าทำอะไรอยู่นะ เอมม่ากำลังให้พ่อเล่านิทานให้ฟังอยู่ค่ะว่าไงคะพี่จูเลียนเฮ้ยสองคนข้างล่างอ่ะแม่กับฮันน่ามีความลับอะไรกันก็ไม่รู้อ่ะพอจะรู้เรื่องไหมอ่ะ พี่สงสัยมากเลยเนี่ยพี่อยากรู้มากเลยอ่ะมันแบบทนไม่ไหวเนี่ยต้องรู้ให้ได้เลย มีความลับอะไรเหรอคะหนูว่าพี่จูเลียนน่ะคิดไปเองอยู่นั่นแหละใครเขาจะมีความลับมีแต่พี่จูเลียนนั่นแหละที่อยากรู้เรื่องคนอื่นเขาไปทั่วน่ะเอา โดนน้องตอกกลับอีกซะงั้นน่ะ ทำไงดีนะแต่ฉันรู้สึกเขม่งเขม่งไม่รู้อ่ะแม่คะเห็นไหมคะจูเลียนเนี่ยชอบอยากรู้อยากเห็นนะการที่จะมีความลับจูเลียนเนี่ยเป็นเรื่องยากมากเลยนะคะเพราะจูเลียนเนี่ยหูตาว่องไวมากเลยเราต้องระมัดระวังมากๆเลยนะคะจ้าจ้าเดี๋ยวแม่จะช่วยปิดเป็นความลับนะ เยี่ยมเลยค่ะหนูนะอยากให้เรื่องนี้เป็นเซอร์ไพรส์สุดยอดเลยตอนนี้ฉันก็ต้องเอาแผนงานอันนี้เก็บไว้ที่ไหนสักที่นึงดีกว่าหาที่ซ่อนก่อนเนาะ ซ่อนที่ไหนดีล่ะ ฉันว่าฉันซ่อนใต้เตียงดีกว่านะ แล้วฉันต้องทำอะไรอีกเนี่ยอ๋อ ฉันก็ต้องทำการ์ดเชิญเพื่อนๆทุกคนนะสิ ได้เลยเดี๋ยวฉันจะฉีกกระดาษแล้วก็วาดรูปเขียนการ์ดเชิญเนาะโอ้ยกระดาษฉีกโอ้ยเป็นขยะเต็มไปหมดเลยอ่ะโอ้ยเดี๋ยวฉันขี้เกียจเก็บเดี๋ยวฉันเอาการ์ดไปซ่อนที่เดิมดีกว่า ซ่อนมันไว้ใต้เตียงเนี่ยแหละ จูเลียนคงไม่มาดูหรอกมั้ง อะไรอะทำอะไรอะฮันนะเอ้ยเธอเปล่าเปล่าเปล่าฉันไม่ทำอะไรฉันนอนเล่นน่ะ โอ้เธอนอนท่าแปลกๆเนาะแล้วนี่มันกระดาษอะไรเต็มไปหมดฉันทำการบ้านอยู่นะจูเลียนแล้วนายน่ะไม่ทำการบ้านหรือไงล่ะนายออกไปจากห้องฉันเลยนะ โอ้อะไรกันนะลับๆล่อๆเนี่ย